ตั้งแต่ว่ายายอยู่ใส่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ๊ะนะ ยายมาเก็บเห็ดจ้ะมื้อนี้ มาเลาะเบิง พ่ออยู่จ้ะได้อยู่พ่อได้แกงนะจ้ะ ไปจ้ะไปลุ้นต่อกับยาย นี่โอ้ยดอกไปใส่ ทาดกินแล้วจ้ะดอกมันเหลือแต่ขาโคโล เหลือแต่ขาโคโลเลย ดอกหายเหลือแต่ขา <laughs> พออีกแล้วพี่น้องจ้า นี่ดอกหนึ่งจ้าเห็นบ่มูเจ้า พุ่นจุ่มหนึ่งพุ่นจุ่มหนึ่งวู้ฮู้ย เย่เย่เย่ เย่เย่เย่ต้องคอยหาจ้ะ เพราะว่าอยู่ในนี่มันสิบ่อนใครแก่งมันใด สิบ่ใครเห็นนะจ้ะ เปิดพุ่นดอกบานนะ ดอกบานเถาแล้วจ้ะ ไปจ้ะ กลับไปเบิ่งเห็ดเฮาโอ้โหย อุ้ยสี่ห้า เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ นี่ก็กำลังขึ้น นี่ แล้วก็ นี่จ้ะ แล้วก็พูน พูนอีกจ้ะ เย่เย่เย่เก็บจ้ะเก็บ โอ้ยเห็ดมือนี่ได้นี่จ้ะนี่กำลังขึ้นพลิกไว้พลิกไว้ พลิกไว้มือล้นมาเอาอีกนะจ๊ะเนาะโอ้ยทับอีกอย่างเนาะ โอ้ยงาม โพดโพ สวยงามจ้ะสวยงาม เอ้ยงาม งามหายงามหาย หลังจาก เราเก็บไปมือนั่นก็ประมาณ3 มื้อนี่เนาะจ้ะเนาะขึ้นไม่อีกจ้ะ เห็นบ่จ้ะเห็นบ่นะ แล้วก็ นี่จ้ะ อุ้ยงามคัก อลังการงานสร้าง ยังสิขึ้นใหม่อีกเด้อจ้ะเนี่ย เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยว ว่างถุงก่อนถุงคือเก่าแหละจ้ะเมื่อนี่ ยายไปเดินเขามาไป อัน นี่บนเขามาก็เลย เก็บของออกจากรถแล้วก็ เขาป่าหาเห็ดจ้ะ เห็นบ่จ้ะ หาจูมงามๆเลย หาอีกจ้ะหาอีก เพราะว่าป่านี่มันเพิ่งเกิดได้สองรอบนี่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ยเบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้ว้าว เบิ่งนี่จ้ะ นี่ พูนอีกอย่าพูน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 อุ้ยสวยงามพระรามเก้า จัดไปจ้างามงาม ใหม่ๆเลยจ้ะใหม่ๆเลย นั่งจ้ะ อุ้ยงามงามงาม มันแล้วมันแล้วมันแล้ว สวยงามจ้ะสวยงาม ต้องค่อยๆย่างเบิ่งจ้ะ ไปไว้มีสิทธิ์เหยียบ นี่จ้ะเห็นบ่ โอ้ยกระลอกกันมาลักกิน เบิ่งแน่ขาโป้งหมดกระลอก โอ้ยกระลอกกินโอ้ยเนาะ มาหยาดกันให้เนาะกระลอกเอ้ย เอ้ยงามคักจ้ะเบิ่ง โพดโพ ตัดขาจ้ะพี่น้องตัดขา แน่พี่น้อง งามๆเลยเบิ่งแน่จ้ะ เพิ่งขึ้นจ้ะ สองอันนั่นสองอันนี่อันดอกหาย เหลือตาขาไว้ให้ เอาขาดอกนี่คือเป็นตะบไดเถอะเนาะหัน โอ้ยขาดอกนี่แม่ ขาบักไง หนอนจ้ะ นี่เด้ โอ้ยอันนี้ก็นอนจ้ะโอ้ย เสียดายเด้ อย่ามีเด้อ อุ้ยปลอดภัยจะปลอดภัยงาม กระแตกระตาย มาลักกินดอกมดเนาะจ้ะ ใหญ่กินขามดเอาโลดขาลังดอก งามจ้ะปลอดภัย ถุงคือเก่าเหรอจ้ะมื้อนี้ ไม่อยากถือตะกร้ามันหนักตะกร้า เนี่ยงามๆเลย อ่อๆเลย ตัดขาไว้เนาะจ้ะ เกี่ยวก่อนบ่มีเวลา บ่ได้ตัดขาไว้ในป่าเลย สวยจ้ะ ออกจากป่านี่แล้วสิไปอีกป่าหนึ่งจ้ะ หม่องเก็บบ่หลายดอกจ้ะก็แค่ห่มต้นสนบ่กี่อันนี้เอง สิไปลองเบิง ไปเลาะเบิงเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า เมื่อ วันใด วันพฤหัสบ่ยายไปเก็บ กำลังออกพอดีเลย อุ้ยงามจ้ะ ไม่เอี่ยมเลยบ่มีหนอนจ้ะนี่บ่มีหนอน สวยงาม สวยงามจ้ะสวยงาม เบิ่งกันกระลอกแค่กินจ้ะ เหลืออัน ดอกกับขาใบเฮ้านิดนึง โค้งขามัน แคะกินหมดอร่อย เอาห้อยกระลอกออกกัน <laughs> นะคะ เหลือขาติดดอก เครื่องหนึ่ง นี่จ้ะ สวยจ้ะ เบิ่งตัวนี้เนาะจ้ะ ปลอดภัยบ่ อุ้ย อุ้ย ขาแข็งแข็งแต่ว่าเป็นหยังคือยังมีหนอน นั่นไงจ้ะขาบักเง่า ไปเครื่องเดียว แบ่งกันกินกับหนอนคนละเครื่อง จัดไปจ้ะสวยงาม โอเคจ้ะ ไปจ้ะเลาะต่อ เดี๋ยวนี้วานไว้น้ำมันนี่แหละให้มันเกิดอีกนะจ๊ะเนาะ วานไว้ให้มันเกิดปีหน้า ตอนนี้มาอีกป่าหนึ่งเนาะจ้ะ เห็นจุ่มหน่อยๆนี่จ้ะ จีหน่อยๆ โพดโพพะโลพะงานจ้ะ ขาจ้ะ ขา ป๊าด เบิ่งจ้ะ ขา ปื๊ด อุ้ย ขาอยู่เลิก อืดด้วยขานี่ เบิ่งพี่น้อง โพดโพ แขนกับขาจ้ะ พะโลพะงาน ป่านี่กำลังเกิดจ้ะ ไปจ้ะ ไปเอาอีกดอกหนึ่งพู้น ยายเหลียวเห็นอยู่พู้น ไกลๆ พู้น ของป่านี่อะจ้ะ ที่ยายว่ามันเกิดหลายๆ นี่ ทุกปีนะ เต็มเลยจ้ะ นี่จะเห็นอีกแล้ว นี่นี่นี่พี่น้องจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง นี่ ปื๊ด ขา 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 เก็บจ้ะ เก็บ อุ้ย โพดโพ งามแฮง งามคัก งามคัก เบิ่งจ้ะ สองพี่น้องสองนามสกุล ไปจ้ะ ไปหาต่อ หาต่อ แล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สองเลยบาดนี้ นี่ก็สองจ้ะ นี่ มีเห็ดแดงอีกดอกหนึ่ง นี่อีกอันหนึ่งจ้ะ เฮ้ย งามงามงาม ดวงดีแล้วยาย มีคนมาเก็บก่อน หมานจ้ะ หมาน หมาน มื้อนี้ หมาน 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 เก็บจ้ะ เก็บ ปื๊ด ขา ซ่อนขา เห็ดแดงบ่เอาเนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง พุ่น บานเทอเลยจ้ะพุ่น 3-4 มื้อก่อนยายมาบ่เห็นจ้ะ มามื้อนี้บานเลย บูด อุ้ย แข็งปกเลยจ้ะ ป๊าด ขา เอ้ย เบิ่งจ้ะ ว้าว งามจ้ะ งาม เอ้ย เบิ่งพี่น้อง สวยงามจ้ะ ขึ้นใหม่จ้ะ ขึ้นใหม่ ไปต่อจ้ะ ไปต่อ ป่าเห็ดใหญ่ นี่จ้ะ มีตุ้มๆ เลยจ้ะ ป๊าด สวยงามจ้ะ สวยงาม ว้าย ห้อยเห็ดหัวหัก เครียดให้เจ้าของเด้ อุ้ย อันนี้ยังขึ้นทาง เห็ดหัวหัก ป๊าด งามจ้า งามงาม ปลอดภัยจ้ะ เบิ่ง เฮ้ย เห็ดหัวหัก บ่เป็นหยังจ้ะ จ้ะ เห็นแต่หัว เห็นแต่หลังดอกจ้ะ ดำๆ นั่นแหละจ้ะ อุ้ย งามงามงาม โพดโพ อลังการจ้ะ อลังการ ป๊าด ขาพี่น้อง เบิ่งซอยข่อยแน่ขา เอ้ย ว้าว สวยงามจ้ะ เบิ่งพี่น้อง ป๊าด ขาจ้ะ ขา เบิ่งขาจ้ะ ขากับแขนคน เอ้ย ใหม่ๆ เลยจ้ะ ไปจ้ะ ไป ต่อ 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 อีกจุ่มหนึ่งละจ้ะ อีกจุ่มหนึ่ง โอ้ย อันนี้ทากกินจ้ะ บ่ได้เรื่องแล้วอันนี้ เอาไว้นี่ซะ ทากใหญ่กินเบิดแล้วจ้ะ อีกแล้วจ้า กำลังพ่นดินขึ้นมา อุ้ย ดิน ฝนบ่ตกใส่เนาะจ้ะ แห้ง เห็ดก็อยากเกิดคัก แต่ฝนบ่มีจ้ะ เนี่ย ดันดินขึ้นมาได้หน่อยๆ นึง พุ่น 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 อุ้ย พี้อันนึง นี่อันนึงจ้ะ เพิ่งเกิดจ้ะ พุ่นอันนึง เก็บจ้ะ เก็บ เก็บก่อนหมาสิมาไล่เนาะจ้ะเนาะ มาอีกแล้วจ้ะ หมา สร้างหมาตัวนี้นี่ เบิ่งนี่จ้ะ อุ้ย งามงามงาม งามคักจ้ะ จ้า สำหรับคลิปนี้ <coughs> ยายก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ สิไปลงเรือต่อจ้ะ แล่นหนีหมาอีกคือเก่าจ้ะมื้อนี้ สามตัวสี่ตัวเลยมื้อนี้ แล่นบึ้มบึ้มมา เศร้าหามหามเลย ยายเมื่อยแย่แหละ อย่าลืมนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งยายโดนัท เป็นกำลังใจให้ยายเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วก็ได้ ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า